สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok two home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมมีอะไรมารีวิวทุกคนได้ดูกันนะฮะทุกคนน่าจะเห็นแบบหน้าปกกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับพัดลม ซึ่งไม่ใช่พัดลมธรรมดา เพราะว่าเป็นพัดลมที่มีไฟ RGB และพัดลมตัวนี้เนี่ยแรงใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เจ้าตัวนี้คือตัวไหนเจ้าตัวนี้คือ Signo นะครับรหัสของเขาคือ CP510 เป็นจริงๆมันก็ออกมานานแล้วแหละนะครับแต่ผมเพิ่งจะได้เอามาให้ทุกคนได้รีวิวเพราะอยู่ดีๆ มันก็เตะตาผมอีกแล้วนะครับผมมันเตะตานะฮะอยากจะแบบเฮ้ยพัดลมมีไฟ RGB แล้วก็แรงด้วยนี่มันก็คงเป็นพัดลมที่ดีในระดับหนึ่งนะฮะ ฉะนั้นเรามาดูเริ่มจากแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจไม่ต้องพูดถึงเลยช่วงนี้ Signo เขาเปลี่ยนรูปแบบนะครับ สีนี่แบบแทบจะทุกกล่องเลยไม่ว่าจะไม้อะไรก็ตามเนี่ย เป็นแบบสีด้านแทบจะหมดเลยนะครับเขาเปลี่ยนแพ็กเกจนะฮะเพื่อให้ดูมันใหม่ขึ้น ดูแบบว่ามืออาชีพมากขึ้นนะครับ ดูหน้ากล่องนะครับจะบอกรายละเอียดนะครับ ส่วนที่ละเอียดที่สุดที่เขาบอกตัวเป้งๆเลยเนี่ยคือรูปของไฟ RGB Color Backlight นะครับ มีไฟ RGB ให้ ใครที่ชอบ RGB ซึ่งมีในตัวคีย์บอร์ดอยู่แล้ว หรือว่าเมาส์อยู่แล้ว อยากจะเพิ่มเข้าไปในส่วนของแล็ปท็อปที่เอาไว้ตั้ง stream ด้วย หรือว่าเล่นเกมอะไรก็ตามเนี่ย ตัวนี้เท่แน่ๆนะครับผม confirm เลย ด้านล่างบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ ใช้พัดลม สอง ตัวด้วยกันในการควบคุมนะครับ ฝั่งซ้ายสมมุติใครที่ รู้สึกว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมีความร้อนอยู่ทั้งสองฝั่งตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับ ยู เอส บี จัดการได้นะครับเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ในการใช้งานอ่าสิบ โหมด backlight ตัวนี้ที่สำคัญเลยนะฮะคือไฟ backlight สามารถปรับโหมดได้ด้วยนี่เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ step ในการปรับปรับได้ เจ็ด step ความละเอียดนะครับก็คือแนวตั้ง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 แล้วก็นอนลงอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่ามันละเอียดขนาดไหนนะครับเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะบอกขนาดทุกอย่างเลย ซึ่งผมจะอธิบายทุกคนฟังต่อจากนี้แหละนะครับขนาดเจ้าตัวนี้วัดเป็นมิลลิเมตรนะครับขนาดแพ็กเกจด้านในนะครับไม่ใช่ด้านนอกนะฮะขนาดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้าคูณสองร้อยแปดสิบห้าคูณยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับนี่คือขนาดของเขานะฮะแล้วก็สำหรับสายนะครับตัวนี้นะครับความยาวของสาย cable length เนี่ยนะครับอยู่ที่ หกสิบเซนติเมตรนะครับวัดเป็นเซนติเมตรก็ สอง ไม้บรรทัด คือมันก็อยู่ในระยะที่มันพอดีอยู่ไม่ได้แบบโยง เพราะว่ามันต้องเอามาเสียบกับโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับเวลาใช้งานแล้วก็เสียบ สองจุดศูนย์ เข้ามาโน้ตบุ๊กไม่แบบโยงไปไกลอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับในการใช้งานความยาวได้อยู่ระดับนี้ไม่ได้ยาวจนเกินไปน้ำหนักนะครับ product รวมทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรอยู่นะครับก็จะได้เห็นด้านในกันว่ามันหนักเพราะอะไรแล้วมันเป็นยังไงนะครับฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรนะครับผมบอกเป็นรูปภาพว่าแต่ละจุดเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างแบบด้านหน้า เหมือนด้านหน้าเขาระบุแล้วแต่ว่าด้านหลังก็มาย้ำอีกโดยการให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นในตัวแพ็กเกจนะครับฉะนั้นผมว่าเราไปชมด้านในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้ไปชมกันเลยครับ อ่า เริ่มมาอยู่ในส่วนของตัวสินค้าแล้วนะครับสำหรับเจ้า CP ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับจาก Signo นะครับสุดหล่อของเราวางอยู่บนโต๊ะแล้ว สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แบบที่ผมบอกเนี่ยมีสายมาให้นะฮะแล้วก็มีตัวนี้เป็นใบประกันนะครับซึ่ง Signo เขาจัดแจงมาให้ดีพอสมควรเนี่ยสแกนตา Signo มาเลยนะครับเรียบร้อยนะฮะเรามาดูส่วนของตัวพัดลมกันบ้างตัวพัดลมเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับจะสามารถวางโน้ตบุ๊กเนี่ยได้ตั้งแต่ สิบ นิ้วถึง สิบแปด นิ้วนะครับความใหญ่เดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นมาวางให้ดูว่ามันวางได้ลักษณะแบบไหน มีการลื่นให้นะครับตรงนี้นะครับคุณจะไม่ลื่นเลยเพราะว่ามีเนื้อหนืดๆให้นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะเพื่อมากันไม่ให้มันลื่นไม่ให้มันหลุดเวลาเราตั้งนั่นเองนะครับถ้าทุกคนยังกลัวลื่นอีกนะครับด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับโดยจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับทุกคนบางคนซื้อไปอาจจะไม่รู้นะฮะเนี่ยนะฮะเป็นตัวที่สำหรับเอามากันเพื่อไม่ให้โน้ตบุ๊กมันตกนั่นเองเพราะว่าด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีช่องสำหรับการเสียบตัวนี้อยู่นะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้มันตกลงมานั่นเองนะฮะสมมติว่าเราจะใช้งานเนี่ยเราก็จับดูมันจะมีพลาสติกนะครับกันอยู่นะฮะแล้วก็ดันลงไปแบบนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะตั้งได้นะครับในการปรับระดับของด้านหลังนะครับเจ็ดระดับที่เขาบอกมันปรับยังไงก็ดันตัวนี้ขึ้นนะครับในการใช้งานแล้วก็ดันอีกด้านหนึ่งไปนะครับเนี่ยนะฮะมันจะปรับระดับได้เนี่ยนะครับแล้วเราก็ตั้งขึ้นแบบนี้ปุ๊บจริงๆมันก็ปรับได้หลายระดับแหละนะครับเนี่ยนะฮะเราดันเข้าดันเข้าให้มันเท่ากันเนี่ยนะครับเจ็ดระดับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ประมาณนี้นะฮะปรับให้มันเท่ากันด้วยนะเดี๋ยวมันแบบเนี่ยสมมุติไม่เท่ากันมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นประมาณนี้เราก็ต้องปรับให้มันพอดีกันเนี่ย แน่นหนาแล้วก็ใช้งานได้นี่คือเจ็ดระดับอย่างที่เขาบอกไปนะครับมันจะเอียงประมาณนี้เลยแล้วปรับเลยจริงๆมันได้สูงกว่านี้อีกมันจะประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะซึ่งมันสูงมากนะคือตั้งแบบนี้นี่ก็คือแบบมองเห็นคีย์บอร์ดและจับแบบนี้ได้เลยนะครับในการใช้งานทีนี้เรามาดูนะครับส่วนด้านหน้าพัดลมจะมีสองตัวแบบที่ผมบอกไปแล้วก็มีจุดระบายความร้อนให้เป็นรูเป็นรูเป็นรูไม่ได้แบบทำทึบเลยไม่งั้นมันก็ระบายความร้อนไม่ได้มากนะครับเขาเลยทำให้มันมีช่องว่างมากที่สุดเพื่อที่จะระบายความร้อนจากโน้ตบุ๊กออกไปให้เราได้ดีนั่นเองด้านล่างจะเป็นการปรับนะครับในส่วนของฟังก์ชันทั้งหมดเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของการ test ไฟแล้วกันสำหรับตรงนี้นะครับวัสดุตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่เจ็ดร้อยกรัมอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะฮะตัวนี้ใช้งานได้นะครับมี ยู เอส บี สอง ตัวตัวนี้นะครับด้านบนในการเสียบสมมุติว่าจะเสียบจากโน้ตบุ๊กก็เสียบได้เลยเนี่ยนะครับผมให้ดูชัดๆจากข้างด้านบนและด้านหน้านะฮะทีนี้ส่วนต่อไปผมว่าเราไป test ไฟดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันว่ามันมีไฟมีอะไรให้เล่นบ้างไปชมกันเลยครับเริ่มมาอยู่ในส่วนของการ test ไฟและฟังก์ชันแล้วนะครับผมเตรียมพร้อมเลยให้ทุกคนได้ดูกัน ในการ test นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจากกล้องมุมบนแล้วข้างๆเพื่อความคมชัดว่าไฟมันเจ๋งขนาดไหน ซึ่งจากที่ทุกคนเห็นตอนนี้ผมน่าจะเหมือนกระสืออยู่นะครับผมมันวืบวาบวืบวาบใช่ไหมมันวืบวาบนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ด้านล่างในการปรับเนี่ยฟังก์ชันมันมีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันนะครับ การปรับไฟเนี่ยเขามีให้ปุ่มเดียวเลยในการใช้งานนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดูตัวไฟก่อนว่ามีจุดไหนบ้าง อย่างแรก สอง ด้านตรงนี้เท่มากๆเลยแล้วที่ขาดไม่ได้คือตรงนี้ฮะเห็นข้างๆไหมครับ เวลาคุณวางโน้ตบุ๊กลงไป มันก็ยังมีข้างๆไฟที่ทำให้รู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยมันดูมีอะไรสำหรับ พัดลมโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับไม่ได้มีแค่ตรงนี้เท่ๆมันจะเอาไว้ดูอะไรนึกออกไหมเอาโน้ตบุ๊กมาวางแล้วไม่มีข้างๆมันก็เออมันจะมีไฟไปทำไมใช่ไหมฮะดังนั้นเขาทำข้างๆมาให้เนี่ยเจ๋งสุดเลยนะครับด้านล่างปรับได้นะครับมีสิบโหมดด้วยกันเขาบอกนะครับเรากดลงไปเลยในปุ่มซ้ายมือนะครับเนี่ยนะฮะแต่ละโหมดเนี่ยมันจะมีเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยแต่ละสีที่แบบเอ้ยสีนี้มันเข้ากับโน้ตบุ๊กว่ะนะโน้ตบุ๊กแบบเงินเงินหน่อยหรือว่าสีฟ้าว่าห้องเนี่ยสีฟ้านะฮะอะไรประมาณนี้ปรับได้นะครับหรือว่าจะเอาแบบนี้ที่เป็น breathing ก็มีนะครับเหมือนเป็นแบบอารมณ์แบบว่าเป็นเตาปฏิกรณ์นะ <laughs> แบบสีใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยนะครับหมุนไปเรื่อยนะครับสองอันหรือว่าแบบนี้นะฮะปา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 นาปานาปาปาปานาปานาปาปานานาปานาปานาปานานาปานาเนี่ย ใช้ได้นะใช้ได้นะเหมือนแบบอยู่ดิสโกเทคอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยสีก็จะประมาณนี้ในการใช้งานสิบโหมดด้วยกันนะฮะฝั่งขวาตรงนี้บ้างนะครับบวกกับลบเอาไว้ทำอะไรเพิ่มความเร็วของพัดลมได้นะครับในการปรับเนี่ยนะฮะคุณจะลดได้นะครับหกระดับด้วยกันเนี่ยนะครับความเร็วมันจะบอกอยู่นะครับหมุนกันไปนะครับเอาแบบหกไปเลยเนี่ยนะครับพัดลมจะหมุนเร็วขึ้นนะครับตัวโลโก้มันจะหมุนไวขึ้นแล้วมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ แรงแค่ไหนก็โอ้โหใช้ได้เลยนะ <laughs> เย็นหน้านะครับหน้าสั่นนะครับผมแล้วก็การปรับนะครับจะมีส่วนสุดท้ายก็คือการเปิดปิดได้ฝั่งขวาตรงนี้นะครับกดปิดไปทีนึงนะฮะพัดลมก็จะเริ่มนิ่งลงนิ่งลงนิ่งลงแล้วมันก็จะฌาปนกิจตัวเองนะครับดับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เปิดขึ้นมาใหม่เมื่อใช้งานได้แล้วมีไฟนะครับจอตรงนี้ให้มอนิเตอร์เพื่อให้รู้ว่าอ๋อตอนนี้มันเป็นเกียร์ไหนในการใช้งานนะครับก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นนั่นแหละพัดลมปกติเราใช้พัดลมทั่วไปนะฮะเออแบรนด์อื่นๆอะไรก็ตามที่เราพับทั่วไปมันก็จะสามารถกดเปิดเพิ่มระดับได้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็กดลดกดเพิ่มได้นะฮะเหมือนพัดลมที่เราใช้ปกติเลยเพียงแค่มาใช้กับโน้ตบุ๊กแค่นั้นเองนะครับทีนี้ผมจะมา test ในการตั้งให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับโน้ตบุ๊กที่ผมตั้งตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ขนาดสิบห้านิ้วนะครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็สามารถตั้งได้เหมือนเดิมเห็นไหมว่าด้านล่างที่ผมล็อกไว้เนี่ยใช้งานได้อย่างแน่นอนอันนี้ผม confirm กับทุกคนเลยนะครับเนี่ยใช้งานก็กดคลิกนั่นนี่สบายๆนะครับ เนี่ยสมมุติถ้าเกิดนั่งทำงานอะไรเงี้ยจะปรับระดับให้สูงกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนผมต้องบอกเลยนะแต่พอเอามาวางอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมไฟที่เราเห็นตรงพัดลมจริงๆอ่ะมันก็จะหายไปนะครับแต่ยังมีข้างๆอยู่ที่ผมบอกเขาทำข้างๆมาเพื่อให้รู้เนี่ยแหละว่ามันมีไฟ ในส่วนของ RGB ตรงนี้ให้ไง มันก็ไม่ได้แบบว่าทำมาเพื่อเอามาบังไว้มันก็ไม่เห็นใช่ไหมไฟสวยๆ เอามาไว้ข้างๆแบบที่ผมบอก ก็ทำให้เห็นตัวไฟได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับทุกคนหาข้อมูลแน่นสุดๆไปเลย ถ้าสนใจเจ้าตัวนี้ Signo CP510 จำชื่อนี้ไว้และกดสั่งกันได้เลยนะครับ รายละเอียดราคาทุกอย่างอยู่ด้านล่างแล้ว ผมทิ้งไว้ทุกคนแล้ว สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆเนี่ยจะได้ไฟสวยๆแบบนี้ไปวางโน้ตบุ๊กเท่ๆนะฮะจะเครื่อง stream หรือว่าจะเครื่องเล่นเกมอะไรก็ตามนะครับ วางได้แน่นอนผม confirm ตรงนี้เลยขนาดไม่เกิน สิบแปด นิ้ว วางได้สบายๆนะครับโตกว่านั้นยังได้เลยเอาจริงๆนะครับ ใช้ได้สบายๆนะครับ สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ใช้ได้นะเรา